ผู้มีบุญทุกคน
สมัยเป็นเด็กๆนั่งฟังเพลงพรพิลม ไม่ได้คิดว่ามีความหมายใดๆทั้งสิ้นเลย แต่มันสะดุด ในคำที่ เพลงดาวลูกไก่ อย่าทะเลาะเบาะแว้ง อย่าขัดแย้งเหยียดหยัน จงรู้จักรักกัน อย่าหุนหันสะเพร่า เจ้าตัวใหญ่สายสวาท อย่าเกี้ยวกาดน้องๆ จงปกครองดูแล ให้เหมือนกับแม่รักเจ้า แม่ไก่ สอนลูกไก่ทั้งเจ็ด เป็นคำพูดที่แต่งมาเป็นเพลงได้ไพเราะเพราะพริ้งมากเลย พี่น้องกัน อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะ อดทน อารมณ์ไหนก็อดทนเอาไว้ อย่าเกี้ยวกาดออกมา อย่าขัดแย้ง อันไหนที่ก่อให้เกิดความรู้สึกว่าเออไม่ชอบ ไม่ถูกไม่ต้อง อย่ารีบแสดงอาการขัดแย้ง พี่น้องกัน อย่าเหยียดหยันกัน ว่า เรารวยกับเธอ เธอจนกว่าเรา พี่น้องกันไม่มี รักกัน เหมือนกับ กอไผ่ <coughs> เหมือนกับ เรียวไผ่ หักไม่ได้ถ้าอันเดียวหักได้ แต่หลายๆอันไม่สามารถที่จะหักได้ ยิ่งไปกว่านั้น อย่าไปหุนหัน อันไหนที่ก่อให้เกิดความหุนหันสะเพร่าอย่าเด็ดขาด โดยเฉพาะ ลูกคนโตพี่คนโต อย่าเกี้ยวกาดน้องๆอย่าแสดงความอหังการเกี้ยวกาดน้องๆแล้วก็คอยดู เหมือนกับแม่ที่รักเจ้า วันนี้น่าชื่นใจ น่าอนุโมทนาสาธุการ กับ สกุลแจ่มแช่มปีดาพี่สาวคนโต นามว่าสายสุนีแช่มปีดา ผู้หญิงที่มีความกตัญญูกตเวที สุภาพสตรีที่มีแต่ความเอื้ออาทรรักน้องเป็นที่สุด จำได้น้องทานอะไร คนนี้ชอบทานอย่างนี้ คนนี้ชอบทานปลา คนนี้ชอบทานกุ้ง คนนี้ชอบทานหมู รู้ แล้วก็สามารถรังสรรค์อาหารต่างๆเอามาใช้ เอามากิน เอามาใช้อย่าง ถูกใจคนอื่น ทำใดต้องใจคนนั้นคือผลของวิชา ทำใดขัดในตาลดค่าราคาตน คุณป้าสายสุนีก็เป็นเฉกเช่นเดียวกัน แห่งตระกูลแช่มปรีดา รู้หมด น้องคนไหนชอบกินอะไร พ่อแม่ชอบอะไรไม่ชอบอะไร ดูหน้าดูตารู้หมด ท่านเป็นยังไง สังเกตหมด แม้กระทั่งหลาน นึกไปทั้งหลาน หลาน เป็นอะไรอารมณ์ดีไหม เพราะความรักความห่วงใย เพราะความเป็นพี่คนโตจึงเป็นอย่างนี้ วันนี้เป็นวันเกิดของคุณสายสุนี แช่มปรีดา สิทธิ กิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา สตุมาวินาสันตุ อายุวันโนสุขังพลัง ขอให้ เจสายสุนี แข็งแรง สุขภาพร่างกายดี หยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินคนเป็นทอง ไม่เจอคนภัย ไม่เจอคนพาล เจอแต่นักปราชญ์บัณฑิต ไม่ลำบาก ไม่ยากจน ไม่ต่ำกว่าคนและไม่จนกว่าใคร ขอให้มีความสุขกายสุขใจตลอดกาลเป็นนิจเทอญ